ทำข้าวกับข้าวกับปลาเสร็จแล้วก็กินข้าวแล้วก็จะไปทำงานเนาะวันนี้จะมีรำอีกเนาะ
ลำก่อนนี่ละ
โอ้วันนี้มีรำนะคะ ดีใจมากๆเลยนะคะ มีรำนะคะ เอฟ ซี มาเด้อมาเด้อมากินข้าวด้วยกัน กินข้าวก่อนค่อยไป โอ้
อืมงามไปหน่อยหน่อย มาค่ะ เอฟ ซี
กินอะไรทอดหอย
กินหอย <laughs> กินซุปเห็ดกระด้างสามมนเห็ดแซ่บหลายมา อืมเฮ้ยนี่เนาะ แล้วมีฟันเคี้ยวเลยค่อย หนัก
กินผักกิน
หนูหน้าหนูหน้าเราอยู่นี่บ่เรา มาแล้วบ่
เอาเด้อทอดหมูหนึ่ง
อืมกบไปเลย
ปิ้งปลาส้ม
มาทำแม่พิม
เอาเอากินกินกิน
งามแต่ผักอันนี้นะ
นี่ปลาแดกเนาะโอ้ย
ที่สวนไม่ดีนะ
สิจำเจียวตำเจียวหัวปลูกไว้ให้ลุงบ่ป้าบ่สิมากินอยู่บ่เนาะ
นอนพักไง ไปทำบ้านไปเลย
อร่อยไหมหมูหมักพอดีไหมแม่
อืม
สวัสดีจ้า
เหรอ
อืม
ทอดปลาส้ม
อ่ะทอดปลาส้ม
ทอดเลย
อ่ามาดูฝีมือป้าท้ายบ้านนะคะ
ทอดดอก
เปลี่ยนน้ำมัน
ทอดปลาส้ม
ชอบอ่ะ บัวมันชอบไปนะ
มาเฮามาปั่นกินข้าวแล้วก็แต่งตัวลำ
อืม ชุดรำของแม่สมรเพื่อนเขาโทรมาบอกเมื่อกี้
เออ
ไปคุณตาไม่ถึงอาบน้ำ
นี่ มาด่าดิ
อาบทำไม
กินข้าวก่อนก็ได้
ค่อยไม่ได้อยากจะอาบเหมือนเจ้า ของ
เขาจุดไปอันนี้อืม
ของเพื่อน
มันสะอาดสะอ้านได้อันนั้นเพื่อนก็มาหรอบ่
แบบ
มาแล้วหนูให้ไปเอาเสื้อฮะ
เออมาแล้วเพื่อเอาอันนั้น
เผื่อลุงจะพาไปทำบุญ
อืมล่ำพร้อมแล้ว
โอ้ย เอาน้ำก่อน
ป้าแต่เช้ายังว่าทำบุญ
เก้าโมง
เดี๋ยวของแม่ก็น่าจะเป็นวันเสาร์นี่มั้ง มีลำอีกสามสิบคน แล้วก็สิบเก้าคน
วันเสาร์ที่ยี่สิบเอ็ดนี่หรอ
จ้า
วัดติด
วันพระนี่นะ มันจะได้เอาชายชายบ้านเขามาตื่มน้ำเนาะ มันมาพอ
เรื่องนี้จะทน เนาะ
ยังไม่ทันได้นับเดี๋ยวให้เขาจดไว้
น้ำอุ่นๆก่อน
ในความเจ็บคอเนาะน้ำมันอุ่นจะได้หายเจ็บคอ แล้วเขามากินมัน
กิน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 โหลดเออของกินบ่อึด เย็นเย็นถ้ากินเนาะ
<laughs>
ไอ้นี่มันไม่ใช่ปลาส้มเนาะมันเป็นปลาร้าเนาะ
เออ
มันมีข้าวคั่วมันมีไอ้นั้นอะข้าวคั่ว
อืม
เขาอันนี้เขาเหยียบสองอันนี้
เอาละกินเย็นจังว่า ต้องสิเหนียวไปมาเนาะ ใบหาหึงอ้อนหิงบ่
เขาดำพร้อมเขาเม็ดดำเม็ดอันเนี้ย
รถเกี่ยว
ข้าวก็หาเบิ่งอยู่ว่ามันมีหมด
เข้าซื้อมาคุณละ รถเกี่ยวเลย
อืม
ซื้อมาเมื่อไปบาทจริง
ของห้างก็หลาย
ตัวนอก
ก็คือหิน
ถูกคือกับห้าพัน
เอาหมูไปซื้อเนาะ
ห้าพันจะสามสิบกระสอบ พอซื้อ
พอซื้อหมดแล้วบ่ ซื้อเป็นชอบกินเอาดอกน้ำเฮา ดีดีนะ
มากินข้าวลุงเงินหมดจากก้อนยังเอามา
อ้าววันนั้นละลุงมดแล้วก็ซื้อเอาเขาก็เอาข้าวเข้ามาแต่บ้าน
คอยกะ คอยว่าละเอามาอยู่
ก็พูดละร้อยมันก็ได้หลายชอบแล้วยูทูบเบอร์สองมันหมดกันเนาะ
อืม
ซื้อมาให้สองชอบสองชอบ เอางามเลยอืม
ข้าวงามเนาะมากินเนาะ ข้าวดอกไฟ
นั่นแหละ สู้สู้เดี๋ยวกินนี่นะ เสียงพืชจะคนเนี่ย
ไม่ใช่
อืมเราเอาแต่สาวเห็นเนาะ
เห็นอยู่หน้าห้องน้ำคู่นึง ใช่คู่นี้หรือเปล่า
ของแม่เหรอ
เมื่อคืนเนี่ยนะ
อืมแม่ห้าห้องนั้นแม่ถือเกือบแตะไปเลยแล้วแม่เอาไปเป็น
งานมันเป็นอย่างนั้นเลยถึงว่าแตะเราหาย
อืมแม่ก็เอามาไว้แล้วเอาเกือบแม่ไป หมายความว่าคนที่มาข้าวเนี่ยใส่รองเท้าแตะแล้วเอาไปเลย
อืม
ก็เลยเหลือแบบนี้ละไว้ให้
ใช่
แล้วแม่ก็เอามาไว้ก็เอาเกือบเจ้าของไป มันใหญ่มากอันนั้นนะถือไม่ได้หรอกไฟใหญ่เกิน
อืม บางคนขึ้นรถแล้วอ้าวลืมตัวอ้าวพอดีอ้าวเอารองเท้าเข้ามาแล้ว
ไม่ใช่ มาได้
มา
โอ้
อือ
ว้าย
ยเนาะ
หยัง
ยางมาซื่อๆแม่ ไม่ได้ว่าอีหยังอยู่
มามามาฟันกินข้าว
หมูก็กินไม่ได้
กินได้ละหมู
ได้กินกันเลย เอาไอ้เห็ดกระดังมันเบิดแล้วบอกเอ้ยหมวยนั่นนี่
นี่แม่กินให้กระด้างอะไร
บ่แม่นเห็ดกระดังอีกแบบนึงมันมันไปทัวผมบ่มักไอ้ทัว
อีแบบนึงพ่อสามหมดเลย
มันมีอยู่ในนั้นอ่ะในตู้อ่ะ
หมดแล้ว
เดี๋ยวชิปมานั่งกินตอนดึกอีกรอบหนึ่งเมื่อคืนนี้
แต่ว่าตลาดก็พอซื้อแล้วเนาะ
ก็กินเขามันไหลสดแม่เงินไหล เอากินไข่มันไหลสดมันก็เหลือสิตี้ว่าหั่น
ไล่มาเบิ่งเจ้าของแล้ว
มันถามอยู่
แม่
ได้เบิ่งแล้วกินข้าวคำใหญ่เนาะ
เมื่อคืนกับเขาเหลืออยู่บ่เหลืออยู่
แม่ทิ้งนั่นแล้ว
กับเขาหลายอยู่ดอกว่าหั่น นั่งแก้กาวถึงเศร้า
มันมันพ่อโลกแล้วเนาะข่อยลืม
อืม
เจ้าเอาไปนี่แล้ว
มื้อนี้สิแล้วแล้วห้องน้ำโอ
โอ้
เปิดโมงเย
้ยสมบูรณ์เคเนี่ย
้
แบบละเอียดเนี่ย
ขอโทษขออภัยหลายๆเรื่องข่อยลงไหลก่อนเรื่องข่อยลืมแล้วสองโมงแล้วขอโทษขออภัยค่ะ
แม่นบอกเขาก็ยังมันได้ไล่ด้วยวันนี้มาบ่ทัน
เอา จะไปใส่มากนะเออ
ขอบคุณนะคะ
โอ้ย
พ่อเขาจะไปแจกเพิ่นว่าไปแจกน้ำจังโมงก่อนไอ้แจกไอ้ทุนการศึกษาจังโมงก่อน
เอฟซีนะคะขอบคุณนะคะเดี๋ยวแม่ถิ่น ลงไลฟ์ก่อนเด้อลืมดูเวลานะคะแปดโมงแล้วเนาะ
เก้าโมงบ่
พอดีพอดี
โอ้
เป็นยังโอ้น่ะ
ไปเจ้าเถอะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ เอฟ ซี ขอบคุณมากๆค่ะเจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะคะวันนี้วันดีวันรวยนะคะสวัสดีค่
เพื่อนไปใส่ ก็ว่าอยู่ สามบ้านบ่
บ่
ะ
เห็นว่าเมื่อคืนนี้นะสามบ้าน
ไปก็ไปล่ะต่อไป
อ่ะไม่ทิ้น
อืม
น่าจะไปแล้ว
อุ่นเอาไปให้ลุงเลยหมดจานพอดี
ไปว่า ไปแวะเมื่อนั้นเชโอ้การสื่อรถหลายแต่
บาด
มาเลย
ทอดไว้ให้หมูกินเพื่อนเพื่อนกิน
ทอดไว้ให้แอดชัยกิน
โอ้
ปั้นข้าวเหนียวไปเลยได้เลย
ปั้นข้าวเหนียวแล้วก็สุกเลย
มองหากระติบก่อน
ฮะ
เอาไปชูแซลมอนกินด้วย
เอาเลย
ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกัน
โอ้ยมนต์รวมนั่น
เพื่อนอะไรเฮ้ย
ใหม่คลิปหน้าค่ะ
ใครหิวก็แวะมา
เออมา กินก่อน
เอาแล้วใครกิน
นั่นมือติดกาว
ตึกกาวก็กินก็
มันติดมือนี่เดี๋ยว
แม่นบ่
ตรงนั้นน่ะมันติดมือหนึบหนึบหนึบอยู่
สวัสดีค่ะ
ต้องหาถุงมือมาใส่แล้วบอก
แม่น ต้องใส่ถุงมือ